ไปไหนดี
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft อยู่ในเอาชีวิตรอด part ที่สองนะครับนี่อยู่กับคุณนิวใช่ไหมครับทักทายหน่อยครับ
ครับผม ครับ
อืม อ่ะวันนี้คุณนิววันนี้เรามาทำอะไรกันดี มาเดี๋ยวผมให้ดาบคุณก่อนนะเดี๋ยวคาบดาบให้เดี๋ยวดาบให้ คืนนี้เรามาบู๊ซอมบี้กันดีกว่า เดี๋ยวคาบดาบให้อยู่ไหนนะ นี่ดาบนี่เอาดาบก่อน มานี่มานี่คุณไวไวไวเอาดาบ อืมดาบเอานี่ขวานี่วะ ปึ๊บ จุ๊บถือเลย ถือดิ นี่นี่นี่กดตรงนี้นี่กดที่ดาบนี่เอานี่เอานี่ดาบดาบมันอยู่ที่ผมนี่ วิ่งไปเอาดาบเลย
เดี๋ยวครับไม่ทันครับผม
อ่านี่ไงดาบดาบอืม เห็นแกะไหมนี่เนี่ย มาเร็วมาเร็วข้างหลังข้างหลังคุณน่ะ นี่มานี่ข้างหลังนี่ เฮ้ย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  เดี๋ยวจังไหนก็พ่อรู้เดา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 จังไหนก็พ่อรู้เดาเดาเดา มันต้องถอน ตามผมมาตามผมมาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปฆ่าแกะ เร็วไปฆ่าแกะกันข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหนครับผม
นี่ตามชื่อมาเลยนี่นี่นี่
ลอยไม่ได้เลยครับ
คุณ อันนี้เป็นเอาชีวิตรอดครับ
ผม
มาเร็วมาเร็วไปฆ่าแกะกันนั่นนั่นนั่นแกะมันแกะก่อน ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยนั่นน่ะ นี่สองตัวนี่ แบบฝึกหัดขั้นแรกของเราฆ่ามันเลยแกะมาฆ่าเลย วิ่งวิ่งเข้าไปหามันแล้วก็ฆ่ามัน
อย่าเกี่ยวกับรับตามตัวนี้ครับ
ตีมันอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ด้วย
ตีมันเดี๋ยวฆ่าเก็บ
ดูคืออะไรอยู่
มีตัวหนึ่งตะแก้วมันไว้ มีตัวหนึ่ง
ดูกันไปเลยสิ
ฆ่ามันดีมากเก็บมาเก็บของมาโอเคดีมากลองกินเนื้อดูถ้าหิวนะ
นี่เราดีด้วย
ยำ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 
ดูบ้างไหม
ต้นไม้อ่ะ อย่าใช้ดาบดิเลยเดี๋ยวผมมีขวานเอาขวานนะ
ดูไหม
นี่มานี่กลับบ้านก่อน บ้านกัน
ไปเทียบครับ
เดี๋ยวผมสร้างบ้านให้เอาไหม เดี๋ยวสร้างบ้านเอง
ไม่เอาครับผม
เอาบ้านไหมมีบ้านหนึ่ง บ้านนะเอาไม้อะ ไม้
ไม่ตัดเลย
นี่มา มาแล้วหน้าบ้านเข้ามาเลยเปิดประตู
เปิดตัวไปด้วย
นี่ก็แค่กดที่ประตูแล้วก็เข้ามานั่นมีไม้อยู่ในตัวแล้วสร้างบ้านเลย นั่นน่ะไม้ เอาตัวที นี่กดคาบของ
ทุ่มเทเท่าไร
สักครู่นะครับท่านผู้ชม นี่ไม้ เอาไม้เอา นี่ไม้สร้างบ้านเลย เอาคุณนิวคุณนิวครับสร้างบ้านเลยครับบ้านมีไม้อยู่หกบล็อกเดี๋ยวผมไปตัดไม้มา
ไม่เคยได้เรียกเลย
ผมสร้างบ้านให้นะ ไปสร้างบ้านเลยออกดิเอามาหน้าบ้านเนี่ย อุ้ยจะมืดแล้วอยู่ในนั้นก่อนถือดาบถือดาบเร็วถือดาบถือดาบ จะมืดแล้ว คืนนี้เราจะไม่นอนคืนนี้เราจะมาบู๊กัน
ไม่เอาไป
ออกมาเลยออกมาเลย
เอา
คุณนิวครับออกมาเลย ออกมาจากบ้านเนี่ย
ไม่ไป
มามาใจจะมืดแล้ว ผมดูเอง เฮ้ยไปไหนนะ มานี่เลยคุณนิว จะมืดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาอาหารในกล่องก่อน เฝ้าบ้านดีนะ กินอาหารซอมบี้ไหม
เด็กรถเลยไปกัน
ครับ นั่นเลย ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ต้องปี
อยู่เฉยๆนะครับ
ไม่ได้ไม่มี
เดี๋ยวจะมีซอมบี้เกิดแถวนี้ มามานะตามผมมาเลย แต่แถวนี้แหละซอมบี้หายดีละ วันนี้จะฆ่าซอมบี้กัน
เขามาเร็ว
ไหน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 
อืม
อยู่ไหนครับ
ในน้ำ
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเทพเลยชุดเกราะทอง
ไม่ครับ
ฆ่าเลยฆ่าเลยคุณจะได้ชุดเกราะ
ไม่ครับ เดินไม่ครับตัวนะโอ้
นี่แน่ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดมากัดมากัด โอ้ยคนเดียวคนเดียว เฮ้ยมาหากูสิ เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว โอ้ตายเกะไม่ได้อะไรเลยแม่งเลย ข้ามัน
มันตัดดีไปดิดิ
นั่น
โอ้ได้เลย
ช่วยกันช่วยกัน
ฮัลโหล
นอนก่อนดีไหมคุณนิว นอนก่อนดีกว่าไปครับเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่ครับ
เข้าบ้านเลย เฮ้ยเดินไปไหนเนาะ
อย่ามั่วนะครับอย่ากลับนะครับ
ข้างหลังคุณมา นี่มานี่ไปไหนเนาะ
อืมผมมีครบเลยดิดิ
กลับบ้านกลับบ้านนะผมคุ้มกันให้ กลับบ้านเลย เข้าไปนอน เลือกเตียงเลยเตียงสีอะไรเลือกเลย มีหลายสีนะครับ เข้าไปเลย ไปที่เตียงโอ้โหไม่งยืนเลยนอนเลย เดี๋ยวเราต้องนอนพร้อมกันครับนี่กับผมกำลังนอนอยู่ครับ รอก่อนรอแล้วก็ตื่นเอ้ยเย่ตื่นเช้าแล้ว โอ้ยแหลกแหลก โอ้ โอ้ยซอมบี้ ตีมัน คุณนิวไปหาอาหารกันดีกว่าไหมอาหารในบ้านไม่มีแล้วครับ นำนำยกเว้นเนื้อซอมบี้ นี่นี่เนื้อแกะเนื้อแกะเอาไปเผาเลยเอาไปเผา โอ้ยอย่าตีอย่าตี เข้าบ้านแล้วเอาไปเผาเลย
ซอมบี้ตีซอมบี้
ซอมบี้อะไรไม่ใช่ซอมบี้ผมไม่เคยกินเนื้อซอมบี้แค่นั้นเอง เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ในป่ามันมาแล้วมาแล้ว
ไปตัดไงพี่
มาเร็วเข้าบ้านเร็วไปเอาเอาเนื้อแกะมาเผาเร็ว
อะไร
เนื้อแกะมาเผาเลยครับ
ไปตัด
ในบ้านน่ะมาเผาเร็ว ตอนนี้มีเนื้อหมูอยู่ เดี๋ยวขอเผาเนื้อก่อน
มันตั้งใจนะ ไม่ใช่เป็นเรื่องจำเป็นเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ้าจริง
เฮ้ยคุณนิวพาอะไรเนี่ย เอออย่าขุดกับดาบอย่าขุดกับมือดาบเสียดายของ เย่แล้วในเนื้อแล้วยู ยำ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 โอ้เต็มเลยครับโอ้โห
เป็นไง
คุณนิวคุณนิว
ทุกตัวแล้ว
จุ๊บ
ฮัลโหล
จุ๊บจุ๊บคุณนิวมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเผาเนื้อก่อนจุ๊บ
ไม่มีอะไรนะ
จุ๊บ จุ๊บไอ้ผมกำลังหิวเลือดนะครับ คนนี้คุณนิวกำลังเผาอาหารอยู่ครับ รอรอ
อะไรกับพวกเหรอ
รอนะครับคุณนิว
ว่างไง
ย่างอนงอนงอน
ได้แล้วมั้ย
เนื้อเสร็จยังครับดูชุบ โอ้ได้แล้วหนึ่งชิ้นสองชิ้นครับครบแล้ว
ถ้าหมดไปเลยนะ
เดี๋ยวคุณนิวกินอาหารก่อนนะครับยำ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  โอเคเลือดเต็มแล้ว รัวต่อบาเตอร์
อืม
โอเคแบตเหลือสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคุณนิว
ไปมา ไม่รู้ได้ไงเลย
ของผมมีอยู่ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้ต่างกันสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แกะ
นี่นะ
ฟาดไปเลย
ไปก็ไม่มีก็ดี
ตายโอเคครับ คุณนิวคุณนิวออกมาจากบ้านแล้ว
จะพูดอะไรอยู่
ตา
มันไม่มีเราก็มีนะแต่ที่
โอ๊ยคุณนิวเอาเอาเลย
มันไม่มี
เดี๋ยวไปดูฟาร์มผมก่อนฟาร์มอะไรนะ
ที่ไม่มีไม่มี
ฟักทองเกิดยังยัง เมื่อกี้มันมีมันมันมีฟักทองเดี๋ยวไปทำเมล็ดก่อนนะครับคุณนิว
ไม่มี
เอาปกป้องบ้านให้ดีล่ะ
ไม่
จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวครับเมล็ดก่อน จุ๊บจุ๊บโอเค
ไม่
จุ๊บจุ๊บ
ไม่
จุ๊บวางเมล็ด ให้คุณนิว
ไม่กูว่ากันไม่มีกูก็ต้องมีนะ
เลยตั้งหกเมล็ดแน่ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน จุ๊บวางเมล็ดวางเมล็ดพืชพันธุ์
ไม่มี
ทั้งหลาย
อะไร
คุณนิวครับคุณนิวครับข้างหลังนี่ครับ นี่ครับข้างหน้าคุณเนี่ย
จะพูดอะไรกี่ได้ละมีก็มี
ข้างหน้าคุณเนี่ย เนี่ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขยับหน่อยสิครับ ผมยังอึ้งนะครับ เผาเนื้อก่อนเผาเนื้อก่อนชุบชุบโอเคครับคุณนิวกำลังคุยกับใครใครใครก็ไม่รู้อะ
เอ้ย
เดี๋ยวตัดไม้สร้างบ้านให้คุณนิวก่อนตรงนี้ไม่เลยก็เดี๋ยวไปเอาขวานก่อน
ไม่
จุ๊บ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 
อืม
นี่นะคือชีวิตเกม Minecraft ช่างสนุกกันเหลือเกิน
อืม
บางคนจะว่าไม่สนุกแต่ผมว่าสนุกนะครับ ชึบ
อืม
อ้อขวานแล้วโว้ยมีขวานแล้วโว้ย เดี๋ยวตัดไม้ให้นะครับคุณนิว
อืมก็เป็นกัน
อยู่เฉยๆก็พอ โอ้อย่าเปิดปิดประตูเล่นดิครับ
ต้องเลย
ปอบจุ๊บ ปอบปอบจุ๊บจุ๊บจุ๊บปอบปอบปอบจุ๊บ จุ๊บ
ติดตามมาดูก็ดู
จุ๊บ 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 เอาลงนะครับนะครับ ไปตัดต้นไม้ให้คุณนิวก่อนครับ
ใช่
จุ๊บ โป๊บปุ๊บ โบบ ปุ๊บ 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 ปุ๊บปุ๊บ สวัสดีครับคุณนิว กูคุยกับกูคุยกับวิญญาณเลยว่ะ ต้องออกเลย ต้นไม้ ให้คุณนิวสร้างบ้าน เดี๋ยวมาอยู่บ้านกับเดียวกับคุณนิวเลิกนะครับ ครับตอนนี้เรามีไม้เยอะหรือพอสมควรแล้วครับไม่รู้กี่บล็อก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เออ
โอ้ยี่สิบหกบล็อกโอ้ my
เออ
holy shit ต่อเลยครับคุณนิวผมเอาไม้มาให้ครับ
เออ
โอ้โหประหยัดแล้วเว้ย เอ้าเอามาให้ตัวเอง เอาไม้เลยครับ ไม่ถึงไม่ถึง นี่ไงนี่ บืบชุบขอบใจมากไอพีเตอร์ เดี๋ยวไม้อีกอะ จุ๊บจุ๊บ
ที่เดือเอามาจะตัดตรงนี้นะ
เอา
เอาตังมา เอามาสองหมื่นพอ
เอา เอาคุณนิวสร้างบ้านเลยครับ สร้างบ้านเลยครับคุณนิว สร้างบ้านไหมครับ
ไม่ทราบ
เฮ้ยเร็วๆดี
ฮัลโหล
ว่าง
เห็นไหม
เอ้ยมึงเอ้ยน่าเบื่อชิบเลยไม่มีใครคุยกับเราเลย อืม นี่นี่แหละ
ว่าลงจำไม่ได้นะ
วายวาย ชื่อตือดาวใช่ไหมครับคุณนิว
อืม
โอ้ย เกือบเกือบเกือบ
ผมก็ลงจำไม่ได้
ลงลงมือดิเอาที่ตรงนี้ทางเลย เข้าไปในเมือง ไม่ได้พูด โอเคฟังแล้วครับออกดีกว่า นิวครับคุณเพิ่งมาถึงห้านาทีเลยมันเนี่ย
ซื้อกล้อง
เล่นกับผมสักแป๊บเดียวนี่เหลือแปดนาทีแล้วเนี่ย
ซื้อกล้อง
เร็วดิเร็วเร็วเร็วตั้งไหนก็ป้อรู้ได้นะ ตั้งไหนก็ป้อรู้
ซื้อตังค์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวรับแล้วเว้ย เฮ้ย
ซื้อตังค์เลย เดี๋ยว
เนี่ย โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้
ตัดมาต่อดีกว่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะแค่มาเล่นกับคุณนิวดีกว่า
เดี๋ยว
อันนี้ต้นใหญ่ยังไม่อยากตัดเลย เฮ้ยหมูหมู ฆ่าหมูฆ่าหมู บูชายันบูชายัน บูชายัน บูบูชายัน บูชายันโอ้โหเนื้อตั้งสามพันนะครับ เดี๋ยวไปเผาเนื้อกันแล้วก็คุณนิว
อืม
Hello hello what man โอ้ไม่ว่า เฮ้ยคุณนิวเล่นอย่างอื่นบ้างสิครับ
อืม
เดี๋ยวแบตก็หมดหรอก
อืม
อืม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 
บอกว่าดีๆบอกเลย
โอ้ไม้หมดแน่ ใส่มันเยอะ
ตุ้มเจอใจก็ไม่
คุณนิวครับเล่นกับผมแป๊บเดียวนะครับเหลือห้านาทีแล้วนะครับ
เดี๋ยวโม่นะกูมีตังค์ดี
เฮ้ย ไม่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 เฮ้ยตีเลย
อ่ะ ปีเตอร์ปักตัวมึง
ฮะ
ไม่ใช่ไหมครับ ดูลองยับปักดูดิ เดี๋ยวไม่ได้ยับปักเลยครับดูดีกว่าดิ เฮ้ย
ชาร์จไม่ได้แล้วครับมันพังครับ
ไม่ดู
เนื้อหมูน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อาหารเช้าวันนี
ดูไม่ได้
้ โอ้มีเนื้อ คุณนิว เฮลโล How are you?
ไม่มันก็ยังไม่
Hello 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 โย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 โอ้ยโยอะไรวะโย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 
โอ้
โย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 
ไม่ได้ ไม่ได้
คุณนิวครับใครค่ำแล้วครับใครค่ำแล้วเข้าบ้านก่อนเร็ว
ได้ดี
เข้าบ้านก่อนเร็วครับคุณนิวครับ
สองบาทนะ
เอาเข้าบ้านนี่ละ
ไหน
โอ้ชุบ แต่ part หน้าเราเล่นกับน้องโอเคนะครับน้องโอเคจะได้ไม่ดำจะไม่ละที่
เอากี่บาทอ่ะ
ที่อยู่ในสังเวียนเต้นนะครับหรือว่าสังเวียนในกลางๆนี่นะ
ปีเตอร์
จะมีน้องโอเคนะ ไม่ตัว
ไม่เป็นใช่ไม่ทราบอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ทราบครับ เดี๋ยวนอน
อ๋อ นิดเดียว อย่างน้ำได้ชัด
นอนกันตื่นเลยปิ้ว อยู่ในบ้านนี่แหละ
ปีเตอร์
เฮ้ย
ไม่เหลือแล้วนะ
จะได้หมู่บ้านยังยังแล้วเนี่ย
ก็อีกที
ดูเขาทำ โอ้ ว้าวโอ้ my god เดี๋ยวทำทางลงไปสวนดีกว่า เฮ้ยเราปลูกข้าวดีกว่าครับ
เดี๋ยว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 
นี่ปลูกข้าวดีกว่า โอ้ย creeper อย่าระเบิดอย่าตุ้ม อย่าตุ้มนะ ตายเลยทีเออต้องการผงทรายต้องการผงทราย ต้องการผงทราย ต้องการผงทรายครับ
ว่าไง ว่ารถเรือ
จุบจุบคุณนิวโอ้ยดับ
ปีเตอร์ใจเบ็ดจานไม่ข้าวอันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นักเลยนะ
เปิดเปิด เปิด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  เอ้ยคุณนิวขยับได้เว้ย โอ้ยไม่หันมาถึงย่อกูย่อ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 ย่ อืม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  ฝนตกเลยครับคุณนิวครับฝนตกครับ ฝนตกเด็กออกมีคนตาย เลยจะมีคนตายหนึ่งคน เป็นใครนั้น จะไปแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ไก่แล้วครับไปทำฟาร์มไก่ดีกว่าอู้ ทำรั้วกัน ครับ ด้วยสิบสองกับไก่หนึ่งตัวเอ้าไก่หาย นี่ก็ไก่น้อยมาเร็ว คุณนิวครับ เล่นกับผมสักหนึ่งนาทีได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผม
อืม
หามั่วแล้วครับอยู่จุดกอบมันครับ ยุ่งยุ่งอยู่ครับ
สร้างฟาร์มไก่กันนะครับ นี่ดีกว่า นี่ดู ดู เฮ้ยข้าอยู่นี่นะเว้ย ข้ามาช่วย ข้ามาช่วยนะ เอาเอาเอาไป เอาได้เลย ให้หมู โอ้ยนี่โอ้โห โอ้โห ไม่ขยายครับ ไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวบ้านก็ อืม ดินไม่พออีก เอาเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปนี้จะจบแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมสร้างฟาร์มไก่ก่อน สักครู่ครับท่านผู้ชมนะสักครู่ครับ โอ้ไก่ออก สักครู่ทำกับพี่นิวจะเสร็จแล้วครับ นี่ครับฟาร์มไก่ผมจะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วครับ ไก่น้อยมาเลยมาเลย โอ้โห โอ้โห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  อะไรอ้าได้ไก่หนึ่งตัวเลยกู ได้หมูบุกเข้าด้วย เฮ้ยทำไมกูได้หมูฟรีอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูได้หมูฟรีโอ้ย วัวกินไหม ไม่กิน ไป ไป ข้างนี่นะ เมื่อกี้ได้วัว เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อืมโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคนเดียว โอ๊ยโอ๊ยเอาเลยเอาเลยเอาไปเลยไปเลยเออมาอย่าตีผม